โอเค มาถ่าย
ไม่เห็นแสบตาเลย
เอ้าเฮ้ยแป๊บนึงใครถ่าย
อันนึงแกถ่ายสิเขาหมอบแป๊บนึงเขาขอหมอบก่อน
ถ่ายอะไรถ่ายรูปเหรอแล้วแกต้องกดถ่ายตอนที่เขากดถ่ายนะ
เอามา
3 2 1ยิ้มทุกคน
ยิ้ม
โอ้โหยสวยสวยครับสวย
<laughs>
สวยครับสวยตบมือตบมือ
เย้
ใช่
ต้องรอเปลี่ยนฟิล์มต้องรอเปลี่ยนฟิล์มแป๊บหนึ่งนะครับถึงจะถ่ายได้อีกรอบ
เย เย
อ๋อโอเค ทำไมผมรู้สึกว่ากล้องผมมันแปลกๆ
มันมัวมัวใช่ไหมครับ
อ้ว
เออ
เอาตุนโนวดล่วงแล้วเราจะล่วงต่อไหมเนี่ยโอ้ชีด
แป๊บนึงถ่ายอยู่อะบาส
<laughs> ใช่ครับ
ยังจะ
มา
โอเคฮะ
ถ่ายอีกเหรอ
อ๋ออันนี้คือ
แค่ไหนครับคุณดาร์กลอร์ด
หนึ่งใน future so รั่ว
ผมไม่รู้ครับ
หนึ่งใน future โซเลือเท่านั้นนะครับยังไม่รู้ตัวแล้วก็คุณต้อง
ถ้าคุณ
squat jump ประมาณ50ที
ไม่
squat jump ซะ
โอ้ย อึ๊บ
squat jump โอเคดีมาก squat jump ไปเรื่อยๆ
2 3 4 5 6 7เอาเฮ้ยหมอบได้ไงวะ
squat jump สิ อ้าว
9 10 11
กูรู้นี่ไม่ถ่าย
2 13 14 15
เหรอ
17เอาเฮ้ยไปไหนอ่ะ
คุณยังไม่ตายเหรอออกมา
เอาเฮ้ย เอากูยังไม่ตาย ว้าย
ใครอยู่ข้างหลังวะนั่นไงนุ่นนะโนวดมาแล้วปาระเบิดสิ
เอ้ย อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ปา
เฮ้ย โอ้ย
พวกมึงรอดเหรอ
You my head ไหลเราไหลเรา when you go down
โอเค นะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแกล้งตายแบบดีเท่ๆใน
โอเคโอเค
Ghost Recon นะครับ
ไปเราไปสู้กันดิ
เริ่มเลยนะเอ้ยโอ้ยิงโอ้ตาย เออมันยังไม่รู้สินะว่ากูตายแล้ว เร็วๆหาที่ซ่อน อะไรอ่ะใครปาระเบิดมามึงเอาไปแดก
<laughs> เอาเฮ้ย
อ้าวระเบิด
เอาเฮ้ย บักบัก ใครปาระเบิดกันวะเนี่ย
แม่งปาเล่นกันทั้งเมืองเลย ช่างเหี้ยอะไรอย่างนี้เนี่ยฮะ ผมไม่ชอบเลยนะครับวิธีการ ที่ให้ผมมาโหดกับคนอย่างคุณเนี่ย ลงไปนอนแล้วก็ถ่ายรูปเอ้ยอย่าก้มดิ
หลอดปืน
อย่าก้ม
บาส
ตายได้ไง
เล็งปืนขึ้นฟ้า
อย่าก้ม
เล็งปืนขึ้นฟ้า ไม่มีเสียงปืน
อ่ะมาแล้วอาแชะ
<laughs> โหดอ่ะ
เขาบอกแล้วไงว่า ช่างภาพมืออาชีพ
โอ้โห
อ้าวอย่าพึ่งนะดูเวลาเรา
เตอร์
อ้าวจะเอา
หายตัวเลยคนช่างภาพหายตัวได้
อ้าวดู ไอ้เหี้ย เอาเร็วๆมาช่างภาพมืออาชีพจะมาถ่ายรูปแล้วนะ
จะถ่ายกัน โอ้
ไอ้เหี้ย อะไร
<laughs>
แชะแม่ง
โอ้โห ยังจะเล่น ยังจะไปได้
เขาเลิกถ่ายแต่ลูกแรกแล้ว
<laughs> มันควรจะเลิกตั้งแต่รูปแรกแล้วแหละ
เออ
เอาละ
ชอบตอนนี้
ถ้ากูเป็นช่างภาพจริงๆเจอระเบิดแบบนี้กูคงจะกรี๊ดตั้งแต่
จบ
มึงหยิบแล้วอะ
<laughs>
แต่ก็ชอบอันของพี่ออยมากกว่าโมโนวอลแซฟอะ